อิหยังติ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 ง หัวจะได้ยินเสียงโทรศัพท์ติงนี่แหละ อิหยังกระเป๋าวางนี่
นะ
เตรียมผักเตรียมหญ้าไว้เฮ็ดหยังเลยครับว่า
โอ้ยมื้อนี้สิยำไส้ตันจ้ะ
ยำไส้ตันไส้ตันหมูนี่บ่
ไส้ตันหมูจ้ะ
อ๋อ
ผักฉ่ายกับผักชี
ผักชีกับผักขึ้นฉ่าย
จ้ะ
เอาละครับเฮาสิยำไส้ตันแม่นบ่มื้อนี้
ยำไส้ตันจ้ะ
ของเนื้อหรือของหมูเนี่ย
หมูจ้ะ
หมูเนาะตอนนี้เฮาต้มเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
ไส้ตันหมูต้มเรียบร้อยแล้วรอแต่หั่นอย่างเดียว
ครับผม เอาล่ะเครื่องปรุงเพิ่นมีหยังแหน่ครับผมแป๊บหนึ่งครับผม
บักนาวกระเทียมไทยเนาะจ้ะได้ค่อยหอมแกะเม็ดออกแกะเปลือกออกดีๆจ้ะ น้ำกระเทียมดองจ้ะน้ำตาลปี๊บจ้ะผงนัวจ้ะชูรสจ้ะ พริกสดจ้ะ อันนี้ก็ต้นหอมผักชีแล้วก็ขึ้นฉ่ายจ้ะแล้วก็ ตะไคร้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆจ้ะ น้ำปลาจ้ะ
อันดับแรกเราก็เอามาหั่นกันเนาะ
หั่นตอนใหญ่ๆโลดมันจะค่อยแซ่บ หั่นตอนน้อยมันบ่แซ่บ ทำมันจุใจเลย
อันนี้เราต้มเรียบร้อยแล้วครับเด้อ
ต้มเรียบร้อยแล้วจ้า
ต้มแบบ
ต้มสุกแล้ว
จนเปื่อยจนนี่แล้วล่ะครับผมยำนี่รับรองว่า
จ้า ปุดปัดปุดปัดปุดปัดดีตัว
นุ่ม ละลายในปากเลยเราต้มครับ
สำหรับแขววัยรุ่นเนาะ เดี๋ยวหั่นจะข้าวหนึ่งก่อน
อันดับแรกก็เอาพริกกับกระเทียมตำด้วยกันเนาะ ตำให้ละเอียดเลยแม่นบ่
ทำให้ละเอียดเลย ยามแรกเห็นได้กินซอยกันเฮ็ดตัว
เอาละหั่น
นี่ก็ตอนสุดท้าย
เรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้า
เอาละพริกเราก็ตำเรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้ยลืมหอม
อันหอมอิหยังก็หอมอันนี้
หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่เนาะ
หอมหัวใหญ่สำหรับใส่ยำ
อ๋อ
กับ มะเขือเทศไง
อันแม่ค้าลาบพอมาเฮ็ดอันยำก็มันบ่แม่นอาชีพที่ถนัดเจ้าของปานใด
หลงสาวค่ะหลงสาว
มื้อนี้เฮ็ดกินกับน้องนุ่ง
<laughs>
ก็ เฮ็ดแต่ลาบส้มตำก็บ่ได้เฮ็ดยำโดนแล้วลืมสูตร หลงไปหลงมาอยู่ บ่ว่ากันเด้อคนอยู่ทางบ้าน คิดได้ใดก็เอาอันนั้นล่ะ มะเขือเทศเราก็มาฝานๆด้วยกันเนาะ
จ้ะฝานบางๆงามๆคือเก่า
อันนี้หอมหัวใหญ่แม่นบ่
จ้า
เอาล่ะบักเขือเทศก็หั่นคือกันเนาะ
จ้าหั่นคือกันล่ะจ้ะ
เอาละครับผมสิยำแล้วบัดนี้
มื้อนี้เอาให้มัน เผ็ดแซ่บแซ่บช่วงเลยจ้ะมื้อนี้ ไล่อากาศเย็นจักหน่อยกัน รสชาติต้องเผ็ด เปรี้ยว หวานนิดๆเค็มหน่อยๆจ้ะ <coughs>
น้ำตาลปี๊บหน่อยเนาะ
จ้ะ
น้ำปลาลงไป
น้ำปลาใส่ประมาณสักก่อนยังค่อยซิม ผงนัวจ้ะชูรสจักน้อย
ผงนัว ไผบ่กินก็บ่ต้องใส่
ขาดบ่ได้จ้ะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองจ้ะ
น้ำกระเทียมดองใส่ถ้วยหนึ่งเลยบ่ เกือบเบิด
ก็ใส่พอประมาณ นี่แหละแนวผ้า ให้มีรสชาติ
บักนาวเนาะ
นาว โอ้บีบยามใดก็น้ำลาย แตกยามนั้นสะอ่อนเด้
ใส่หลายปานนั้นติ
โอ้ยมันใส่ใจรสเผ็ดกับเผ็ดแล้ว เพราะว่ามันกับข้าวมันหลาย
ตีให้เข้ากันเลย
จ้ะ เฮ็ดใส่หม้อเดียวแล้วเลยใส่กะละมังใหญ่เลย
เอาละครับผมได้ยังรสชาติ
ชิมรสชาติกันไหม โอ้สุดยอดเปรี้ยว หวานนิดๆเค็มหน่อยๆโอ้สุดยอดแล้วจ้ะ ใส่ไปเลยกะละมังยักษ์เลย นี่สาวๆรู้สึกว่าสิหิวจัดว่าซั่นว่าข้าวเที่ยงบ่ได้กินก็เลยจัดให้เลย เดี๋ยวใส่พอประมาณจักหน่อยก่อน ใส่ไปเลย เอ๊ะโอ้ ดูเบิ่งสีสันจ้ะเบิ่งสีสัน หอมบักนาวเนาะบักนาวคันเฮาใส่บักนาวสดมันสิหอมหอมเนาะ เอาไปสิซิมไปสิซิม
อะไรชิมดู หอมทำไม
อ่ะ
โอ้หอมคักหอมคัก
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ยอดเนาะ อืม แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
แซ่บแล้วป่ะ
จ้ะ
เอาเลยนะ
นวลเลยนวลเลย
นวลนวลนวลโอ้ เรียกเลยป่ะ
เทเลยเทเลย
โอ
เลย้
ยมันสิบ่งาม
โอ้
เทเลย
ตักก่อนแล้วก็โจ
เทลงไปหน่อยมันซึมไปครับ
แต่งหน้านางเอกเนาะให้มันงามๆแน่ โอ้
ครับเรียบร้อยแล้วบัด อ่ะลุยเลย
กิ
อืม
น
มาจะเป็นไหม นี่บอก
เออ
อ้าว
อืม
โจ๊กกลางนี่หรอ
เข้ากันกับผัก ฮะ โอ้เอาง่ายๆนี่แหละควัน
ไม่เรื่อง
โอ้ยืมยำไทตันนี่ก็สุดยอดคือกันเด้อมือนี่ก็ได้
มันเฮ็ดแล้วแซ่บตลาดเด้เฮ็ดยำก็แซ่บเด้
เฮ็ดยำก็แซ่บคือกัน มาเด้อพี่น้องมากินยำไส้ตัน แซ่บ สุดยอดค่ะ
เป็กเดียวแบบพ่อย เนี่ยคนหลัง บอกคน อืม โอ้เผ็ดละ
รดน้ำก็ รดน้ำใส่ผัก ปลาปลาเสิร์ฟ
มะเขือ
คนมัก คนมักขม เนาะ
อือหือมะเขือ
เอามาขมนะ ก็สิเอาขมแบบเพิ่มจ้ะ
กินแต่ กินยำแต่จานก็ยังเอาไปขมอีกอยู่
เอา มันเป็นค่อยอำลำนะ
โอ้เจ้าของมันยืนกินได้ เก้าอี้ให้แขกนั่งบอก ยังเปรี้ยวเปรี้ยวอยู่แล้ว
สุดยอด
สามเนี่ยน้องกับสามน้องกินเหมือนกันสามเดียวละ มันจะ รับนิดหนึ่ง
ขาประจำนะ
ตบท้ายรายการ ยายจูปากจัดแล้วบ่แล้วก็แล้วบ่ได้กิน
เอาไปทางยายน้อย เอาย่ำมาพี่
ไปใส่ละ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม มามามากินข้าวแรง
กินเยอะแล้ว แกงขี้เหล็ก
เอามาเอามา
โอ้
ยังมาส้มตำ
เติมไปเลย
น้องสาวเอาแกงมา
แกงขี้เหล็กกันบ่ได้ใส่หนังบ่
ใส่หม้อ
ใส่หม้อโอ้
ใส่หม้อ
ใช้หมอคุณพูดอะ
ตาย มีคนมาเสริมด้วยแกงขี้เหล็กครับผม
ตบท้ายด้วยแกงขี้เหล็กเสียมแพงขี้เหล็กมึงด้วย
แซ่บก็หมูหน่อย
แซ่บแล้วเนาะฝีมือขนาดนี้แล้ว
จัดก่อนจัดก่อน
ฝีมือ แกงขี้เหล็ก
หาซ่อนยังซ่อนหาอยู่นี่
คัน คันน้อยๆเฮ็ดบ่แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาเรื่องบ้านแถวนี้ก็บ่แซ่บมันล่ะ
มามามา
คนกะ
มันตัดแตกนะ
เป็นตาแซ่บเนาะ
ใส่หมูสามชั้น
เผ็ดเผ็ดฮอตฮอตเข้ากันขนาด
ห้วยอันจักสิให้เอ้ยมันฮ้อนปากหลายฝ่าเข้าน่ะ
เออ น้ำตาแตกเลยวะ
เออ
เอา
น้ำห้องทองกัน
ขอจากตอนด้วยอันนี้มาแล้วก็ได้
ขาดว่าได้
ของมักตัวเนี่ย
นั่งเลยนั่งเลย
นั่น
เออ
เคยนั่งมักนะ
จะคล้องกันละนั่ง
นี่ละขมดี
เดี๋ยวจะไปเอาเก้าอี้มา
เออ
เดี๋ยวกับเบลมาไป
เดี๋ยวหางวกแงกบ่พอกันจัดรถเด้
เวลากินเขาจะว่าจะถือจะซ่ากัน
แซ่บหลายลืมหอดบวงไง
บวงไผกับยาบ้างอยู่ไกลมันรัวโลดแล้ว
เอา
น้ำมันหลด
ยายนุ่งนี่ ตัวดีเลย ยิบมั่วอ่ะนะ
ฟังนี่คือว่ากินเหรอ
ตำบักแตงกับแกงอันนี้ล่ะแกงขี้เหล็ก
นะ ว่าฉันก็กินน้ำก้นเพิ่นหลายยอดอยู่
เออ
มันใหญ่เนาะสู
นวลโหลด
ห่อน
โอ้มันเผ็ด
แซ่บจ้ะ
มันเผ็ด
นี่บ่
อืม
โอ้ยเอาใส่ปากหาเลยคนเขากินผักซี่เล่าน้ำป่าหนูก็กินบ่ได้ผักซี่เล่า
กินกับเด้
ผักอันนี้มันแซ่บมันกรอบดี
ไฮโดรโปนิกพวกมันนี้มันปลูกถ้ามันปลูกพอพาแบบนี้ ที่ เกษตรนวมินทร์
คนกาฬสินธุ์แกงขี้เหล็กแซ่บ
แซ่บแซ่บ
แกงก็ไม่ก็แซ่บ
ไปจะวัก
ติดใจอยู่
ขอซอนบักไงเลย
เพชรตอนนี้ก็แซ่บ
นี่ยังพัดลมจะมาล้างบอกว่า
มาขาย
ขายของ
เสื้อบอกเนาะ
มันซึมเข้าพัก
เออมันกิน
เข้ากันน้ำ
เอาเย็นน้ำปลายปลาย
โอ้ สุดยอดสุดยอด เนี่ยแตกซะ
กินขอความเด้อ เดี๋ยว
ความสะใจ
เลยเอาสุดยอด
เฮ็ดหยัง
เผ็ด
เฮ็ด
โอ้ปากแดงมาละให้เลย
ตอนเฮียเนี่ย เข้ากันดำดำ
น้ำให้ขอกินได้เด้อนี่
ดีเลย
อย่าหลอก
มัน คักเนี่ย
เผ็ดแต่ยังย่างเอานี่ก่อน เดี๋ยวมันหายเผ็ดเอาไหม
ยัง
แล้วครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ ครับ
แซ่บคักแซ่บคักมาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ